เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิพาลงครัวจ้า เดี๋ยวมาก้อยไข่มดแดงแซ่บๆกิน ว่าสิไปซื้อไก่บ้าน มาแกงใส่ต้มใส่นั่นล่ะ แต่ว่า เฮ้ยมันบ่ได้ออกไปตลาดเนี่ย อันนี้คือไข่มดแดงที่ไปแย่มาก็สิประมาณนี้ยังบ่ทันใหญ่แต่ว่าไข่มันเป็นตาแซ่บขนาดนี้เนี่ยเนี่ยแต่เบิ่ง นี่ นี่ ถ้ามันหน่วยใหญ่นี่แฮ่งแซ่บแต่ว่าหน่วยน้อยก็แซ่บ เดี๋ยวช่วงแลงๆพู้นล่ะสิออกไปตลาดก็สิซื้อไก่บ้านมาต้ม เพราะว่าไข่มดแดงเรายังเหลืออยู่หั่งหนึ่งหั่งบักใหญ่ๆหนึ่งเดี๋ยวไปแย่ใหม่แต่ว่าตอนนี้ก็ก้อยซะก่อน <laughs> แต่ว่าก่อนสิก้อยเดี๋ยวสิมานึ่งข้าวก่อน เพราะว่ามาข้าวเหนียวไว้ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆมันจั่งแซ่บเด้ก้อยไข่มดแดงอะนะ กินกับข้าวสวยมันก็บ่เข้ากันมันต้องแม่นข้าวเหนียวนึ่งจ้า เดี๋ยวไปนึ่งก่อน เดี๋ยวสิลงไปเก็บผักหอมแพรว มีอยู่น้อยหนึ่งเพราะว่ามื้อก่อนหื้อถิ่มเบิด ที่จริงมันก็บักได้หลายหนึ่งหรอกแต่ว่าหื้อถิ่ม <laughs> ก็เลยใส่ก้อย บ่ได้ออกไปตลาดมันก็เลยบ่มีผักมีหญ้าอิหยังหรอก เอาดอกแพรวนี่แหละไปลวกกินกับก้อย แต่ว่ามีหน่อไม้ต้มอยู่เดะ เมื่อวานนี้ก็ไปหาหน่อไม้อยู่ในกอเจ้าของนั่นแหละ มาต้ม เอาจักหน่อยพอ แล้วก็สิไปเก็บไอ้ ยอดบักถั่วมากินกับ ก้อยไข่มดแดง แซ่บเดะนั่นน่ะยอดบักถั่ว ยอดบักถั่วใบบักถั่วกินได้เบิด ปานนั้นทั้งจูดทั้งฟันมันถิ่มแต่ว่าก็ได้กินมันคือเก่า มันรกก็ว่านะ มันเกิดผสมปนกันกับหญ้า ตอนปลูกทำอิฐมันก็ สะอาดงามตาอยู่ แต่พอเวลาผ่านไป บ่อยากสิเว้าถึง อืม อืมเท่านั้นล่ะ ช่วงมันขึ้นหลายหลายก็ตัดไปฝากคนแถวบ้านอยู่บ่แม่นหยังดอกกินคนเดียวมันกินบ่เบิดเดะ <laughs> ก็เลยไปยัดเยียดให้คนอื่นกินนำ อืมมันพ่วมแตก หอมหอม ใส่แกงสัวไก่ก็แซ่บเลย เดี๋ยวพุ่นละ ไปตลาดก่อน ตลาดกับไอ้หมองเฮาอยู่นี่ก็ห่างกันประมาณ เจ็ดแปดหลักกิโลนี่แหละ ช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนแน่เพราะว่าช่วงยามเช้าๆกับช่วงยามแลงๆนะอากาศมันเย็นแต่ว่าตอนเที่ยงๆนี่โอ้โห เนี่ยสิเว้าถึง <laughs> พอ เดี๋ยวเก็บใบสะระแหน่จักหน่อยนึง จังใด ลูกข่อยก็ว่าตั้งแต่ย่างออกจากเฮือนก็เป็นห้องเรียนนำลูก เฮาสมปอย <laughs> สิใส่ไปใส่จักหน่อย จะซอยแซนมันหอมๆ ไปพ่อเดี๋ยวไป ซิกเขาแล้วก็เฮ็ดก้อยไข่มดแดงจ้า ไปกินก้อยไข่มดแดงที่หัวปีเลย เนี่ย พักก็เสียประมาณนี้แหละ ยังว่าสมปอยมามามา อุ้ยขามน้ำมาบ่ได้หั่น มา อุ้ย ว่าแต่ย่างออกจากเฮือนย่างออกจากเฮือนก็เป็นจังซี่โลดนำ <laughs> โอ้ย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 ปานนั้นสิไปเป็นแมวจร <laughs> มันสิได้บ่นะ อันนี้ก็สิแม่นลูกแมวจรที่มันเคยมาอยู่นำไอ้ปีก่อนๆน่ะนะที่เฮามาอยู่เชียงใหม่ทำอีเฮามาตั้งแต่ ปากซองไอ้เขาใหญ่ <laughs> แต่ว่าแม่มันหนีแล้วล่ะ พอดีว่าออกลูกไว้ สามโตแต่ว่ายังเหลือสองโตเพราะว่าหมากัดมันตายตัวหนึ่งก็เลยเลี้ยงไว้ แต่ว่ามันอยากไปจรยามใดก็เรื่องของมันแล้วแต่มัน <laughs> แต่เบิ่งสภาพแล้วคือสิบ่ได้จรแล้วล่ะ เมียไปทางใดก็มันแบบ เงาเงาเงาหาประมาณนั้นจ้าเดี๋ยวเฮ็ดก้อยไข่มดแดงก่อน แดดเปรี้ยงๆเลย เนี่ย บ่ทันได้ เที่ยงเด้ประมาณ เอ่อแปดโมงเก้าโมงแต่เบิ่งแดด เปรี้ยงเลยจ้า ก็สิประมาณนี้ช่วงเขา หน้าหนาวแล้วมันก็สิแบบว่า ไอ้ขี้เฟือมันบ่หลาย มันก็สิเฮ็ดให้แดดส่องลงมาใส่แบบ เต็มๆนะเออนะ <laughs> ตามสไตล์นะคะเว้าไปเรื่อยเออประมาณนั้น อันนี้คือต้นกระเจี๊ยบ เนี่ย เหลือต้นเดียว <laughs> เนี่ย หลายหลายไอ้ปลูกจนกินน้ำบ่ทันยังวะจนเอาไปให้เขาเจ้าแถวบ้านนี่แหละ เก็บไปฝาก เพราะว่าอยู่ไอ้ข้างลุมมันก็จะมีหมู่บ้าน ไอ้ส้นเผากระเดียงเออก็จะไปกินไอ้ เฟอเออกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> บ่เป็นเฟอก็เลยสนิทกับเอื้อยเพิ่นน้ำแถวนี่เพิ่นก็ฮู้จักเบิดนั่นแหละ พอดีไอ้ฟืนเนี่ย ก็ให้เอื้อยแล้วมาเอา แล้วก็มาเอา ไข่มดแดงเฮาก็สิไปล้างอีกแต่ว่าอันไข่มดก็ไปน้ำน้ำ ยังเหลือส่ำนี้ล่ะ หลายเติบนี่จะเบิ่งโอ้ยสะออนไข่มันนะ เนี่ย ถ้ามันใหญ่นี่โอ้โห นั่นแหละมีของน้อยก็อยากกินของใหญ่มีของใหญ่ก็อยากกินของน้อย <laughs> เอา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 เป็นว่าเว้าถึงตอนมันใหญ่แล้วกันเพราะว่าเฮา มีโตมันน้อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวสิทำการ ก้อยแล้วบัดที่นี่เนี่ยอันนี้ก็สิแม่นพริกป่น นี่เอาลงไปโลด ก้อยก็บ่มีหยังยากหรอก ใส่ข้าวคั่วหัวหอมแล้วก็คนๆๆแล้วก็ซีมเบิ่ง <laughs> นี่แล้วก็สิเอาปลาแดกใส่จักหน่อย ปลาแดกนี่ใส่แทนไอ้ผงนัวอะไรเลยเพราะว่าปลาแดกมันนัวนัว แต่ว่าก็บ่ใส่หลายเด้ใส่จักหน่อยเพราะว่าเราสิใส่น้ำปลา น้ำปลาเนี่ยเราสิเพิ่มความหอม แต่ว่าบ่ได้ใส่มะนาวเด้อเพราะว่ามดแดงนี่มันก็ ส้มอยู่แล้วเพราะมันสิมีโตมดปนมานำนะ ประมาณนี้จ้าหลังจากที่ซิมเบิ่งมันแซ่บมันนัว เฮาก็เอา เครื่องหอมลงไปอันนี้ก็สิแม่นหัวหอมแดงแล้วก็สิมีหัวสิไคร้ซอย แล้วก็ผักหอมแพรวใบสะระแหน่ ที่เฮาไปเก็บมาเอาลงไปใส่ในก้อยเลย แล้วก็คนๆๆ <laughs> ส่ำนั้นล่ะจ้า ประมาณนี้หน้าตาก้อยไข่มดแดงไข่มดแดงน้อย นี่ อันนี้คือก้อยไข่มดแดง ว้าวได้กินก้อยไข่มดแดงแต่หัวปีเลยเด้อ นี่ เนี่ยนี่ละมันจังทันหมู่ ฉันกินไอ้แถวอันท้ายปีเนี่ยมันสิบ่ทันหมู่ <laughs> เขาแย่ไปก่อน เฮาก็สิ่งแย่มันตั้งแต่หัวปีโลดได้กินไข่น้อยก็ย่ามัน อืม นี่หน่อไม้แล้วก็เจียวกะปินำ ตำแต่คืนพุ่นละเจียวกะปิก็